สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็ลูกค้าของ AUDIOCITY นะครับผม วันนี้เรามาทำอะไรครับพี่นัท
วันนี้นะครับจะมาปรึกษาน้องเอิร์ธพอดีลูกค้าพี่เนี่ยสะสมแต้มได้แล้วประมาณเกือบห้าร้อยแต้มแล้ว
อ๋อ คือหมายถึงว่าสะสมแต้มจาก
อ่า
Member Audio ที่เราทำคลิปเมื่อคราวที่แล้วใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
ว้าว ได้ห้าร้อยแต้มแล้วเหรอพี่นัท
ใช่ครับลูกค้าคนนี้กำลังสงสัยอยู่ว่าสามารถแลกอะไรได้บ้างครับ
สินค้ามีหลายประเภทครับ ทั้งหูฟัง
อืม
ไมโครโฟน หรือลำโพงครับ
อืม
อาจจะมีอ c เซสซอรี่อย่างอื่นอีกมากมายและลูกค้าสนใจแลกตัวไหนไหม
อืม
ได้คุยกับลูกค้าไหมเอ่ย
ครับเป็นไมโครโฟนลูกค้าบอกว่าอยากได้ไมโครโฟน
อ๋ออยากได้ไมโครโฟนใช่ไหมครับงั้นผมยกตัวอย่างให้
ใช่
นี่นะครับผมพี่นัทจะมีทั้งหมด สาม ตัวนะผมที่ผมจะแนะนำวันนี้ ตัวแรกนะครับผมเป็น Shure วี เอส หนึ่งร้อย
อืม
ตัวที่สองจะเป็น Lewitt ตัว เอ็ม ที พี สองห้าศูนย์ ดี เอ็ม นะครับผม และตัวสุดท้ายนะครับผมจะเป็น
ครับ
เจ บี แอล Wireless Microphone Set นะครับผม ซึ่งแต่ละตัวราคาก็จะต่างกัน
อืม
แล้วก็แต้มที่ใช้แลกก็ต่างกันครับผมอ่ะผมขอเริ่มมาตัวนี้ก่อน
ครับ
เป็นไมโครโฟนสายนะครับผมพี่นัทเริ่มต้นแรกที่อยู่ที่
อืม
หนึ่งร้อย แต้ม หนึ่งร้อย แต้มนะครับผมก็จะได้ตัวนี้ไปเลยสองนะครับผมจะเป็นตัว
ครับ โอเค
Lewitt ตัว เอ็ม ที พี สองห้าศูนย์ ดี เอ็ม เนี่ยตัวนี้ครับจะอยู่ที่สองร้อย
ครับ
แต้มครับผม
อ๋อโอเค
และเมื่อกี้ลูกค้าพี่นัทมีกี่แต้มนะครับผม
ห้าร้อยแต้มครับ
ถ้า ห้าร้อย ถ้าอยากแลกไมโครโฟนที่เป็นของ
อืม
เจ บี แอล ก็ได้เลยตัวนี้
อ๋อก็คือไมค์ลอยชุดนี้
ได้ได้เลยพอดีเป๊ะครับ
ห้าร้อยแลกได้เลยนะครับ
พอดีเป๊ะเลยครับผม
อ๋อแล้วถ้าเกิดลูกค้าอยากได้เป็นไมค์สายแต่ว่าอยากได้สายด้วยนี่ทำได้ไหมครับ
ก็ถ้าลูกค้ามีแต้มถึงก็สามารถแลกสายเพิ่มเติมได้อ่ะเดี๋ยวผมจะเสกสายอีกทีนะครับผม
<laughs> โอเคครับ
ซึ่ง นี่นะผมถ้าลูกค้าอยากได้ไมค์ที่ใช้สายแต่ว่าไม่มีสายนะผมสามารถใช้แต้ม
อืม ครับ
point แลกสายตรงนี้ได้ด้วย สายตรงนี้จะเป็นของดีว่าครับผม
อ๋อ โอ้ของดีด้วย
ซึ่ง ใช่ของดีว่าครับของดีมากซึ่งจะมีทั้งหมด
ครับ
สอง ขนาดนะผมความยาว สอง แบบ
ครับ
เริ่มต้นที่ ยี่สิบ แต้มจะได้ความยาว ห้า เมตร เป็นสายไมโครโฟนความยาว
อืม
ห้า เมตรของดีว่า
โอเค
แต่ถ้า ห้าสิบ แต้มเผื่อลูกค้าต้องการสายที่ยาวหน่อยจะเป็น สิบ เมตรครับผมจะเริ่มต้นที่ ห้าสิบ แต้มก็จะแลกได้ก็
อ๋อโอเค
อย่างเมื่อกี้พี่นัทบอกว่า ห้าร้อย แต้มใช่ไหมผม
ครับ
ผมแนะนำเลยอย่างนี้ สองคนนี้ สองร้อยห้าสิบ
อ่า รวมกันเป็น
ก็ สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบแต้ม
ก็จะได้ตัวนี้ หนึ่ง ตัว แล้วก็ได้สายตัวนี้ สิบเมตร
อ่า
อีกหนึ่งสายนะครับผมก็สามารถใช้งานได้เลยพร้อม
โอเค งั้นเดี๋ยวก็จะได้ไปบอกลูกค้าได้ว่าโอเคถ้าเกิดลูกค้าอยากได้ไมโครโฟนด้วยไปพร้อมสายไมโครโฟนก็สามารถแลกคู่กันได้เลย
ได้คู่ได้เลยครับเพราะว่าของสินค้าที่มีให้สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้า
ครับผม
member เยอะแยะครับผม
อืม
มากมายจริงๆ
ใช่ครับ
ถ้าลูกค้าคนไหนอยากได้สิทธิพิเศษหรือว่าของรางวัลแบบนี้นะผม ก็สามารถสมัคร Member Audio ได้ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ท้ายคลิปนะครับผม แล้วก็อย่าลืมลงไปกดแชร์ ไลค์ และ Subscribe กันด้วยนะผมสำหรับวันนี้พวกเราสองคนลาไปก่อนครับ
ครับ
สวัสดีครับผม